ไม่เห็นชื่นชมรัฐบาลเลยประชุมทีบ่ายสองโมงสามโมงนะฮะไว้ก่อนประชุมถึงยี่โมงวันนี้ก็พูดเยอะหลายเรื่องนะก็ผมตอบเป็นประเด็นละกันาลำเรื่องประเด็นปลองดองนะวันนี้ก็ถามว่าจะพักการเมืองพักใหญ่บางพักไม่ร่วมปลองดองผมก็ช่วยไม่ได้นะ พอผมบอกให้ทุกคนมีโอกาสที่จะเข้ามาพูดจาในสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยถ้าเขาไม่พูดแสดงว่าเขาไม่ได้มองประเทศไทยอยู่ในสายตาเขาไงว่าเอะเราจะเดินหน้าประเทศกันอย่างไรเราจะเดินยุทธศาสตร์ชาติกันยังไงจะพัฒนาแก้ไขเศรษฐกิจอย่างไร,ร,ร,งไรให้ทันต่อาการโลกถ้าเขาไม่พูดเรื่องเหล่านี้แล้วเขาจะมาเป็นรัฐบาลกันได้ไมหมล่ะวันหน้าเนะี่ยก็คิดแบบนี้นะอยากให้ต้องคงคิดแบบนี้ผมขอบคุณนะหลายพักหลายต่างก็ยินดีจะเข้ามา นะโดยยังไม่ได้ไม่เขาไม่ได้ไปกล่าวอ้างเรื่องส่วนตัวกันเลยเนี่ยเขาอยากจะเข้ามาเพื่อจะพูดว่าเออจะดูแลกันยังไงหารือกันยังไงถ้าปัญหารือกันไม่ได้แล้วบอกว่าไม่เห็นด้วยก็สังคมไปตัดสินเอาเองนะเรื่องที่สองขอข้อเสนอให้นาสู่การบองดองของพนักพนักประเพรคำถามของก็ถ้าเราพวกเราไปทบทวนดูนะหกสองโถ้าสองสามมาอีกเคสหนึ่งเนคนละกรณีกันอันนั้นเป็นเรื่องของการต่อสู้ทาง อะไรมีทั้งการการใช้กําลังการใช้อาวุธสงครามนะแบ,แบ่งฝักแบ่งฝ่ายต่อสู้กันมันคนละเรื่องวันนี้เราไม่ได้แบ่งกันแบบนั้นนะตอนนั้นหกหกสองสองส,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 สามนั่นก็คือ,อานาเข้ามากับรั่วเป็นผู้ปรลาชาติไทยอันนี้อันนี้มันเคสเดียวก ER, ันหรือเปล่าล่ะนะเพราะฉนั้นทุกคนไม่ได้อยู่ในว่าเรียกอะไรเปลี่ยนลักที้เองไม่ใช่นะมนอยู่ที่การจะทําให้ประเทศชาติเดินหน้าไปได้อย่างไรด้วยกลไกปกตินี่แหละนะ มันต้องมีวิธีการเนี่ยการท้บทามใ,ในแพทย์แพทย์ประเวทวศาสีอันนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยนะวันนี้ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการหาบุคลากรต่างๆเหล่านี้แต่ผมเรียนว่าสิ่งที่คณะกรรมการทั้งหมดจะมาทํางานเนี่ยนะโดยะปรอง,องนะมีทั้งหกลุ่มนะหกการทํางานไม่ใช่เหรอผมก็ได้มอบหมายไปแล้วให้เอามาศึกษาทั้งหมดนะอันไหนที่มันตรงกันแล้วมันทําได้แค่ไหนอย่างไรก็ว่ามาอันไหนที่ไม่ตรงกันก็รับทราบไว้เฉยก็หาทางออกไปอีกทีมันต้องทํางานมีพื้นฐานสิจ๊นะ นะไม่ใช่ไปคิดเองทั้งหมดนะแต่ผมก็ยืนยันว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องของกฎหมายนี่ก็ให้กฎหมายดาเนินการไปกระบวนการเขามีอยู่แล้วนะศาลอายการมีอยู่แล้วนะความผิดต่างๆก็ขเข้าศาลเข้ากระบวนการเว้นแต่ใครไม่ยอมเข้าไม่เข้า,ขามันก็พูดไปรู้เรื่องใช่ไหมเข้ามามันก็ไปถูกกระบวนการทุกปีมันก็มีการอะไรลดโทษพักโทษกันอยู่แล้วนี่ก็เข้าไปตรงน้นนะอย่ามาทําให้กระบวนการมันเสียหายนะ ในการที่กล่าวอ้างมาไม่รับความเป็นธรรมผมว่าไม่ใช่อ่ะเพราะในที่ผ่านมาถึงแม้จะตั้งคณะอะไรมาจะถูกไม่ถูกผมไม่รู้นะแต่ตั้งมาแล้วก็นําทั้งหมดจะเข้าสู่กระบ,บวนการยุติธรรมถ้ามันไม่ไมผิดไม่มีปัญหาอะไรแล้วมันจะตัดสินออกมาได้ไงว่ามันผิดมันถูกอะ่ะทั้งนั้นกระบ,บวนการศาลก็ใช้ไม่ได้หมดเลยสิแล้วตัดสินไม่อีกตั้งหลายพันหลายหายมื่นคดีอ่ะนะก็ศาลเดียวกันแหละนะนะเพราะฉนั้นก็ถ้าทางที่สุดก็คือเข้ากลับมาสู่กระบ,บวนการยุติธรรมนะให้เขาตัดสินตามพยานหลักฐานที่มีอยู่นะครับ รื่องกรรมการรายชื่อต่างๆก็ตอนนี้ยังยังไม่เรียบร้อยนะก็ยังมีเวลาอยู่ผมให้เวลาถึงภายในก่อนสิ้นเดือนนี้ให้เสร็จไงนะนะแล้วก็ได้ลงนามออกไปถ้าลงนามไปแล้วก็จะเริ่มทํางานนะครับพยมเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นคณะขับเคลื่อนตามนิยายของนายงบตรีนะเพราะนายงก็ต้องมีคณะทํางานไปไปขับเคลื่อนนะครับซึ่งตรงนี้ก็ได้ตั้งไว้คือเชิญเลขากบใช่ไหมอดีตเลขากบเลขาอําพลนะก็ก็รับปากว่าจะช่วยตรงนี้นะใช่ไหม ตอนนี้รับปากว่าจะช่วยตรงนี้ก็ถ้าทาไม่ช่วยก็คนอื่นก็หาไ,ได้นะแต่วันนี้ผมเห็นว่าท่านท่านรู้งานมาโดยตลอดรู้ถึงปัญหารู้ต่างๆมาแล้วก็อยู่กับรัฐบาลแล้วด้วยจะได้รู้ว่าวันนี้เราจะขับเคลื่อนประเทศกันอย่างไรนะท่าน <C oughs> เรื่องกรณีคุณองอาจะไรเนี่ยเสนอรัฐบาลเป็นเจ้าภาพทําไมต้องเสนอบแบบนี้อ่ะท่านท่านก็เป็นนักการเมืองท่านก็เป็นรัฐมนตรีท่านก็เป็นร,รัฐบาลมาก่อนเนี่ย วันนี้นะผมกลัาเรียนอีกครั้งว่ารัฐบาลน,นี้ก็อยู่ภายใต้การตรวจสอบใช่ไหมมีปปชมีจะบอกว่าตัดทินเข้าข้างผมไม่รู้แต่ก็คือปปชมีนะเพราะฉะนั้นอย่าไปบอกว่าเขาก็ตัดสินตามคดีตามหลักฐานวัตถพยายานะุพยานนะพยานบุคคลเลยก็ว่าไปนะมันก็ต้องมีการตรวจสอบจะผิดจะถูกก็ว่ามารัฐบาลน,นี้ก็ถูกตรวจสอบตั้งหลายอย่างปปชนะอย่ามาพูดประเด็นเดียวว่าตัดสินแล้วก็ถูกอีก มันไม่ใช่มันอยู่ที่ประเด็นนะมันอยู่ที่หลักฐานอันที่สองก็คือท่นตองมตรวจผมนะทุกโครงการที่ทามาทักท้วงตลอดทักท้วงเสร็จผหน่วยงานก็ส่งคําชี้แจงไปอันไหนที่ต้องชี้แจงให้ความเข้าใจตรงกันว่าเออมันไม่ได้ตรงนั้นตรงนี้นะเขาก็เข้าใจอันไหนที่มีปัญหาต้องแก้ไขก็แก้ไขเมื่อแก้ไขเสร็จแล้วก็รายงานไปว่าทุกอย่างได้แก้ไขไปแล้วเขาไปตรวจอีกทีมันก็ทําได้ไงมันอยู่กันสามปีเนี่ยไม่งั้นก็โดนใส่ไปหมดแล้วนี่ไงตรวจสอบไม่ใช่ไม่ตรวจสอบ นะแม้ท้งผมเองเนี่ยมีตั้งหลายคนไปฟ้องเฟิงฐานผมเนี่ยผมก็ตั้งอะไรไปแก้คดียเยอะแยะนะคดีอ,อะไรละ่ะจำนำข้าวแล้ก็ผมโดนฟ้องกลับหมดอะ่ะนี่ไหนผมไม่ตรวถอบตรงไหนพูดให้ดีพูดให้เข้าใจกันนะเพราะฉะนั้นในกรณีเรื่องการสุดิตเรื่องเครื่องยนต์รสรอยเนี่อย่ามาพูดว่าให้รัฐบาลไปับรัฐบาล,บาลมีหน้านที่อยู่แล้ว โดยใครทําอ่ะโดยใครทำรัฐบาลก็ทําหน้าที่โดยให้กระทรวงขาราคกไปตรวจสอบภายในของตัวเองโดยการมีไทยในส่วนของปปชก็ประสานกับปปชของอังกฤษนะขอข้อมูลรายละเอียดแล้วกระบวนการต่อไปในในกรอบงานของปปชในส่วนตงอก็รายละเอียดมาก็ก็จะต้องสอบสวนติดตามไปอันนี้จะไปกดดันเขามากนักเลยเดี๋ยวเขาก็ทำตามกำหนดการของเขาเวลามีอยู่แล้วถ้าทุกคนเอาเรื่องทั้งหมดมาบอกเออแล้ววันนี้ มันคนละเรื่องนี่มันอดีตก็คืออดีตก,ก็สอบสวนมาใครผิดใครถูกก็ลงโทษลงโทษได้ไม่ได้ก็ว่ามานะแล้วอันใหม่ทำยังไงอันใหม่ที่รัฐบาลก็จะเห็นต,ตั้งกับเข้ามาเนี่ยก็ปไปไล่คณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจทั้งหมดนั่นแหละมีคณะนี้อยู่แล้วก็ให้คอรรอไปไล่ไทุกวันปรับแก้ตั้งหลายอย่างไปแล้วนะการจัดซื้อจัดจ้างนะหลายอย่างมีระเบียบออกมาหมดซึ่งมันไม่เคยมีไม่เคยมีรัฐกุมนะมีไม่ใช่ไม่มี ตนนี้รัฐบาลพยายามทำให้เกิดความรัดก,กุมมากถูกแต่แน่นอนทุกอย่างมันอยู่ที่คนนะถ้าคนมันจะโกงข้ออย่างมันก็ต้องหาให้เจอว่าเอ๊ะเขาก็ต้องหาทางเขาเรียกอะไรล่ะช่องว่างเราก็ต้องอุดช่องว่างเหล่านี้ให้ได้รัฐบาลพยายามอุดทุกอย่างอยู่เนี่ยว่าไม่ให้มันเกิดทุกกรณีการทุริตเนี่ยนะอย่ามาบอกว่ารัฐบาลไม่ทําอะไรไปดูสิครับคดีกี่คดีเข้ามาขนาดนี้สองปีสามปีคดีดําเนินการจับกลุ่มตำรวจวจับหมดอาชญากรรมข้ามชาติ หนบหนีเข้าเมืองก็ดีใหญ่จบได้หมดอะแล้วที่ผ่านมามันได้อย่างนี้ไม่เล่านี่ดูตรงนี้อย่าไปดูตรงเศษเสี้ยวหนึ่งก็ไม่ตรงนี้ขึ้นมาอ่ารัฐบาลนี้เหมือนเดิมมันเหมือนยังไงอะถ้าจะบอกว่ารัฐบาลนี้ทุจริตก็ไหนคดีเข้าสารอยู่ตรงไหนนะกี่คดีไปหามาแล้วอยู่ในกระบวนการหรือเปล่าถ้าไม่อยู่แล้วก็จะมาพูดว่ารัฐบาลนี้ก็มีเหมือนกันผม่ไม่ไม่ความเป็นทางกับผมนะนะในคดีอันนี้ก็สอบครองกับเรื่องอะไร เรื่องไรเรื่องบัวของผมเรื่องบัวของผมอะก็อ่างบัวมันก็สวยงามก็วางไปนะสถานที่ราชการทุกที่ผมให้ดีวัไปแล้วว่าต้องมีการปรับปรุงให้มีอะไรเขาเรียกภูมิทัศน์ที่ดีสวยงามให้เป็นที่ประทับใจข,ของคนมาเยี่ยมเยือนต่างประเทศเขาก็มาอะไรเขามาเข้าว่าเห็นเออมีการเปลี่ยนแปลงมีสีมีสารสวยงามมันก็ไม่ดีหรอบ้านเราอะ่ะฮะถ้าจะอยู่กันแบบเดิมๆมาไม่ต้องทําอะไรก็ได้นั่งเฉยเส็นสือจบไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลยเหรอ แล้วมันก็ไม่ได้เออทําให้อะไรมันเสียหายแล้วถ้าไม่สังเกตเล้ต้นไม้สีเหลืองอ่ะมีตั้งนานแล้วทำไมไม่ว่าผมอ่ะฮะดอกดาวเรืองอยู่ริมประตูอ่ะเคยเห็นไหมถ้าไม่สนใจพอตั้งอะไรมาปั๊บเอาจะมีเรื่องอันรมาทันทีผมไม่จาเป็นหรอกไม่จําเป็นต้องโง่เควงอะไรนะอะไรนะโง่เหงอะไรกันนะเออก็ก็ไม่ลบหลู่นะไม่ลบหลู่นะ มันอยู่ที่การทํางานถ้าจะวางอะไรก็แล้วแต่ถ้าท่านทำงานไม่ดีท่านทุจริตมันก็ช่วยไม่ได้ทั้งนั้นแหละเข้าใจไหมถ้าท่านไม่ตั้งใจในการทํางานสิงสินีีประเทศไทยมันกลัวหรอกนะเชื่อกันที่เชื่อกันตรงนี้ไอ้บัวเนี่ยพอผมเห็นเออเขาบัวปลูกจริงๆ้วผมเป็นคนชอบบัวจริงๆผมชอบบัวหลวงแต่มันปลูกไม่ได้หรอกบัวหลวงมันใช้น้ําลึกเมตรสองเมตรงั้นก็ต้องไปกระถางขนาดเบ้อเลยไะ เขาก็เอากระถางเล็กมาแค่นั้นแล้วจะสีอะไรผมก็ไม่รู้อันนี้สีอะไรเหลืองขาวฮะก็ธรรมดาก็รั่วก็ต้องไปซ่อมไปให้เขาทดใช้มาค่ารับประกันเปล่ายังไม่รู้นะอย่าไปมองกระจ๊กกระแจกเลยนะโอ้โอาคารนี้กัเหมือนกันก็ไปไล่ดูที่ไทํทำไมเขาช้าช้าเพราะว่าตอนนั้นติดงานต้องต่อเวลาเขาหรือเปล่าเขาไปพี่นาตรงนน้นสิแต่ถึงทั้งผ่านมาอันนึงอยากให้พวกเราคิดว่าเออทำเนียมมันควรจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างไหมล่ะเช่นไหม ก่อสร้างอาคารข้างหลังไว้ใช้รับแขกรับรองแขกประชุมพรมอได้ไรได้มันไม่มันไม่เป็นหน้าตาประเทศเหรอแล้ววันหน้าผมจะอยู่จนตาย,ยาที่นี่ผมก็ให้รัฐบาลหรือเขามาใช้ต่อไปทําต่อไปเขาทำเองมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะการทําง,งานอะไรก็ตามเนี่ยนั่นเป็นสิ่งที่ผมผมใช้มาตลอดในการทําง,งานของผมต้องเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นสวยงามสง่างาม,งามการุิตดีใหม่ต้องดีขึ้นการปรับในเรื่องของเศรษฐกิจต้องดีขึ้นมันมันไม่ได้นักหรอก นะเพราะว่ามันทั้งปัจจัยภายในภายนอกทั้งไอความแตกต่างของคนของอาชีพของรายได้ทั้งบทจะแก้ทั้งพวงเนี่ยนั่นแหละมันความยากง่ายมันทึงต้องมีคณะกรรมการปลย์บอขึ้นมาอีกไงเพื่อจะมารวบไอทั้งหมดที่มันทํามาแล้วเนี่ยให้ทุกคนได้เห็นว่าเออมันทํามาแล้วหมดนั่นแหละไม่ว่าจะเรื่องการทุจริตกลไกการตรวจสอบเรื่องของการลงทุนรัฐวิสาหกิจนะวันนี้รัฐบาลก็พยายามจะทาแผนแม่บทเพื่อจะไปใช้สู่การทํายุทธศาสตร์ชาติ มันก็ต้องเดินหน้าไปมันจะได้ไม่เกิดเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นอีกในการพัฒนานะมันก็ลองอยู่ในความสร้างความไว้วางใจให้กับสังคมอย่ามาตีเรื่องพวกนี้เลยนะเรื่องที่มันทําอยู่แล้วเนี่ยหลายอย่างทําไปแล้วเพราะมีปัญหาในกลุ่มงานนี้อ่ะเพราะตรงนี้ตกไปหน่อยยังมีอ้าวแาจะแสดงว่ารัฐบาลล้มเหลวมันใช่ที่ไหนคิดแบบนี้ได้เหรอฮะหลายเรื่องมันมันดีของมันอยู่แล้วในบางส่วนมันมีคนไม่ดีมีอะไรไม่ดีก็ลงทั่วนตรงนั้นเขาทํางานกันแบบนี้นะ ไม่ใช่ไปบ้าเขาสังองกรเขาเสียหายแล้วคนมันจะทํางานเหรอใช่ไหมนึกถึงคนเขาบ้างทีนะทาลายขวัญทําลายกําลังใจเขามันจะทํางานได้อะเอาไปไล่ด้วยอะไรด้วยกฎหมายด้วยอะไรทั้งหมดทุกอย่างเงินทองต่างไม่ได้นะเพราะค่าการใช้เงินไม่ได้ภาษีเอะแล้วมันเสียภาษีหรือเปล่าค่ารายการมันเสียภาษีด้วยไหมก็เสียหมดนะเสียทุกคนนะ่ะอย่ามาพูดเรื่องเหล่านี้มันทําให้เกิดความแตกแยก นี่แหละปัญหาการปรองดองประเทศเราอยู่ที่เรื่องเหล่านี้เท่านั้นนะเพราะฉะนั้นประเด็นปองดองประเด็นยุทธศาสตร์ชาตินั้นมันต้องทําปฏิรูปไปรูปของยุทธศาสตร์ชาติมันต้องทออษษา,างทก็ทาให้เกิดความเสียขึ้นในการทําเดินหน้าไปสู่อนาคตที่ดีกว่าในทางปองดองเพื่อสร้างบรรยากาศาาในการปฏิรูปและก็ยุทธศาสตร์ชาติให้ทํางานตามน้นให้ได้ถ้ามันทะเลาะบ,บอแวงว่ากันไปว่ากันมาแบบนี้มันจะทําได้ไหมะ่ะมันพังทั้งหมดแ่หละไม่ใช่ผมคนเดียวไม่ใช่พลเอกประวิตรคนเดียว,ยวไม่ใช่ รัฐบาลทั้งรัฐบาลประเทศไทยคนไทยทั้งประเทศถ้าย,ยังรู้สึกว่าเป็นคนไทยอยู่นะเออมันต้องช่วยกันเดินหน้าเหล่านี้สิไม่ใช่ค้านมันทุกเรื่องตีมันทุกเรื่องแล้วมันเคยมีอะไรดีกว่านี้ไหมล่ะผมถามแค่นี้ถามกลับไปมันเคยคิดอะไรแบบนี้ไหมถ้าไม่คิดอย่ามาติผมไปหาวิธีการที่ดีกว่านี้มาแล้วมาชี้แจงกับผมเนี่ยผมพร้อมชี้แจงด้วยเรื่อง เพิ่มเงินหรือไม่เพิ่มเงินเยียวยาเนี่ยวันนี้อยากให้ทุกคนรู้ว่าการทํางานของรัฐบาลเนี่ยมีสองอย่างหนึ่งคือการช่วยเหลือตามมาตรการเดิมที่เคยมีอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเรื่องของการจ่ายเงินช่วยเหลือนะกเกษตรต่างๆซึ่งมันมีกฎหมายมันอยู่แล้วมีกติกายแล้วมติคอรมอเดิมอยู่แล้ว,อลว,อลวไอ้สามพันบาทอะไรเ็ยก็จ่าย,ยตามนั้นก่อนที่เหลือมันท็อปอัพก็ไปดูที่กิจกรรมไม่ใช่พเพาะเกษตรอย่างเดียวประมงประสุสัตว์นะวันนี้มีความเสียหายอะไรบ้างอ่ะหนึ่งระบบสาธารณูปโภคและสถานที่ราชการเสียหาย ถนน4,000กว่าจุดมีรายละเอียดทั้งหมดนี่ทํางานตรงนี้รัฐบาลทำตรงนี้ผมทํางานตรงนี้ผมถึงได้นี่คือกลับมาแล้วผมจะสั่งให้ถูกนะแนวการขึ้นโรงเรียน2,330แ่งระบบประปาระบบไฟฟ้าเครือข่ายโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตนะทำให้จนใช้งานได้ในปกติวันนี้ก็ในทุกจังหวัดปกติเส้นทางขบวนละคมเส้นทางหลวงชนบทเส้นทางอื่นๆต้องซ่อมนะสนามบินใช้การได้แล้ว นด้ากกนกา,การเกษตรพื้นที่รับผลกระทบหนึ่งล้านกว่าไร่พอเลี้ยงสัตว์น้ำหนึ่ง,สา,งส,าสามหมื่นสองพันกว่าไร่ปลาดุสัตห้าแปดหมื่นแปดพันกว่าตัวแปลงหญ้าหนึ่งแสนจุดหนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยลงเอียดแบบนี้แล้วนี่จะดูจะช่วยเขายังไงแต่ช่วยทั้งหมดได้ไหมก็คิดเอาเองนะมีตังในกระเป๋าเท่าไหร่อ่ะตอนนี้ยมันเป็นมันการเขาเรียกว่ามันต้องเอาหลักการมาก่อนสองก็ค,คือดูดูว่ามันว่ามันทำได้ไหม กฎหมายว่างไงถ้าทาไม่ได้ก็ต้องประชุมเข้าคอรมอรหางมานไปเพิ่มเติมให้นะการอันที่หนึ่งคือเรื่องความเสียหายนะรวมทุกเซกเตอร์มีอย่างนี้อันที่สองการฟื้นฟูบูรณะเรื่องการลงชีพการประกอบอาชีพถิงทาสาธารณประโยชน์ถนนสะพานระบบทุกกลุ่มที่สองนะกลุ่มต่อไปก็คือว่ากระทรวงอัรคางก็ไปดูเรื่องการวงเงินทดลองราชาการนะที่จังหวัดเคยได้ห้าสิบล้าน ตอนนี้ก็เพิ่มให้ไปร้อยห้าสิบล้านนะมีเงินทดลองการนะรวมมงกงินไปสองรอยล้านนะอันนี้ก็จะไปช่วยพื้นฐานอยู่แล้ววันนี้ใช้เงินตรงนี้ไปทําอยู่เงินทดลองการเนี่ยนะบางพื้นที่ก็ซ่อมบ้านอะไรไปเสร็จแล้ว้วยเพราะน้ำมันลงเร็วก็ท่อมไปนะมันก็ใช้มวเงินตรงนี้มาจากการนั่งภาษีนะก็ไปดูบุคคลธรรมดาบราิษัททางล้านนะแล้วก็การยื่นแบบแกาารชำระภาษีก็ลดให้ภาษีผสเสอรก็ลังคิดอยู่ทั้งหมดอยู่ตรงนี้ มาตรการการเงินนะก็เสนอทาง2มาตรการพักชำระเงินต้นดอกเบีย้ยตามเงินไขแล้วแต่แล้วแต่สถาบันเขาจะกําหนดลูกค้าใหม่ลูกค้าเดิมมันก็ไปพูดเรื่องมาตรการด้านการการเงินกระท,ทรวงเกษตร,รก็เป็นมาตรการช่วยเฉพาะหน้านะไอ้เสียหายหนึ่งล้านกว่าไร่น่าจะทำยังไงประมง38,00 0นกว่าไร่บร,ริษ,ษัท5้า0,000ืตายไปแล้วแสนเจ็ดไม่ใช่5ล้าน4ีล้าน4ี่แสน เทวีไปแล้วหนึ่งหนึ่งแสนเจ็ดหมืน่นโอบยโยไปพื้นที่ปลอดภัยหาอาหารให้กินถ้ามาตลอดอะ่ะอย่าไปมองว่าแหมควายจมน้ําควายอยู่นะตรงไหนมันไปอาหารไปไม่ถึงมันก็ต้องกินในน้ําก่อนลมะมั้งแล้วพอจะจมน้ำเขาก็ขนย้ายไปที่อื่นก็เห็นควายก็มีความสุขอันไหนที่ว่ายน้ําไม่แข็งมันก็จําเป็นะนะมันก็เป็นอย่างนี้ไงมันเดือดร้อนทั้งคนทั้งสัตว์แล้วจะเอาไงให้รัฐบาลไปช่วยทั้งหมดพร้อมกันเวลาเดียวมันมีสองมือนั่นแหละนะ ต่อไปเรื่องการช tamam story, food, ad, nice ่วยเหลือเร่งด่วนหลังน้ำลดนะก็ต้องไปดูเรื่องการระบายน้ำบำบัดน้ำเสียช่วยเหลือสุขภาพสัตว์นะกระทรวงกครังต่างๆไว้ว่าไปนะเดี๋ยวยะกระทรวงเกษตรนะกระทรวงเกษตรมีสามสี่มาตรการเกษตรกรนะมีสี่ห้ามาตรการสวนยางก็มีนะพวกนี้จะคุยกันทั้งหมดในเรื่องเหล่านี้อุตสาหกรรมไปดูเรื่องความเสียหายแล้วก็ช่วยเหลือผู้ประกอบการโรงงานเหมืองแร่กระทรวงพัฒนาความมั่นคงมนุษย์นะเยวยาฟื้นฟูจิตใจบำบัดอะไรต่างเหล่านี้ ฝึกอาชีพก่ะทรวยงานนะมาตรก,การช่วยเหลือคือช่วยเหลือประสบภัยตรวจเจียมนะลดอัตรา,างเงินสมทบในจ้างลูกจ้างลงลดแายเงินสมทบผู้ประกันตนแายเงินทดแทนว่างงานให้ผู้กันเขาทอยู่แล้วนี่ไงจะบอกรัฐบาลไม่สนใจจะใส่ได้ไงผมก็กลับมาตลอดแบบนี้ใครมีหน้าที่อยู่ไหนทาตรงนั้นแล้วบูรณาการให้ได้นะหลังน้ําลถจะทําไงกระทุยรมก็เปิดช่องทางไกเลเกลี่ยนี่ชั้นบังคับคดีให้ผู้สบภัยน้ําท่วมภาคใต้ โครงการมาตราการไกลเกี่ยพ่อพิพาทชัมนมาครับคดีช่วยเหลือลูกหนี้ผู้ก่อสอบุตรภัยในภาคใต้นะก็รวบรวมสถิติทางคดีในพื้นที่ภาคใต้ที่เดือดร้อนเนี่ยมันอยู่ในคดีอยู่เท่าไหร่จะทํำยังไงนะทาง,งานประหลาดก็ตั้งศูนย์ต่างๆค่าจากการโศบรายละห้าหมื่นนะกองทุนวันนี้บริจาคมาทั้งหมด520้ล้านนะวันนี้สิ่งที่ทําลงไปก็กระทรวงศึกษานะความเสียหายข้อมูลผมขอโทษเมื่อกี้พูดแล้วสารศึกษาเกือบสองพันแห่ง นะหลังน้ำลดซ่อมแซมอะไรต่างก็ว่าไปจัดตั้งศูนย์ด้วยการเอาอาชีวะลงไปซ่อมสร้างซ่อมจัดคนไม่ต้องหกพันคนนะกระทรวงสาธารณสุขผลกระทบเรื่องบริการทางการแพทย์สาธารณสุขศูนย์พักพิงชั่วคราวทีมแพทย์ที่มาสุขที่เดินลงไปวิธีเขาทำกันหมดเลยนะทุกกระทรวงกรมสนมพัน์ก็ทํางานของนี่เขาทางานแบบนี้ประเทศชาติอ่ะเข้าใจไหมไม่เออไปช่วยแจกของก็จบจบที่ไหนแล้วไปลุยน้ำแล้วดูดีเหรอฮะ คนลุยนย้ำเขามีอยู่แล้วผมนะแล้วผมก็พร้อมจะลุยอ่ะเฮ้ยเหนื่อยวะพคูดกันเหนื่อยคืออยากให้ทุกคนเข้าใจแค่นั้นแหละไม่มีอะไรแล้วผมก็บ่นอะไรไม่ได้อยู่แล้วมันก็ต้องทำไงยังไงผมก็ต้องทําให้อยู่ดีแต่ขอให้เข้าใจหน่อยว่าอย่าไปสร้างความเข้าใจผิดผิดว่ารัฐบาลไม่ดูแลไอ้สามพันพอไหมแล้วถามให้เท่าไหร่สามหมื่นห้าหมื่นห้าล้านห้าแสนหรือไงเอาเงินที่ไหนคิดตรงนี้สิอย่าพูด ชี้นาแบบนี้มันก็ผิดหมดอะแล้ว็จแ,แ,แล้ววันหน้ามันก็กลับมาแบบนี้ที่เดิมทุกคนก็เอาละชาวบ้านพอใจเอาเงินเข้าไปเงินไปมันถูกที่ไหนล้วมันไม่ถูกก็ทําไม่ได้แล้วเสรลจแล้วพอใไข่ไปแบบนั้นกลับมาทุจริตอีกจะเ้าอะไรกับผมอะ่ะขอใจอยังนะผมอยากวันนี้ก็ผมริงผมไม่อยากพูดอะไบัวแบเลยเนะี่ยวันนี้บัวเขพพาเพราะผู้ศาสนาบัวดถือเป็นพืชตระกูลสูง ไหว้พระไม่ใช่เหรอนะผมก็ถือว่ามันก็เป็นมงคลนะนะแล้วผมก็จะไปกติเตือนใจทุกคนเดินไปไามาเนี่ยทุกคนมันต้องพัฒนาตัวเองนะอย่าทําตัวเหมือนบัวใต้น้ําเป็นอาหารเต่าปูปลานะแล้วอย่ามาพูดว่ารัฐบาลน,นี่เอาแต่เรื่องดีๆขึ้นมาฉาบถวยขึ้นมาบัวพลน,น้ําเรื่องไม่ดีหมกเป็นโคลนตมก็ผมกลาลังขุดโคลนตมขึ้นมานี่ไงแเล่าและที่มันฟ้องๆทุกวันมีเรื่องมาเมื่อวานเรื่องทุจริตุจรอตนั่นมันโคลนตม้มปะป่ะ แล้วผมบอกไอ้หยุดนะไม่ต้องเอาขึ้นมาแล้วแล้วตอนนี้พร้อมตอบทุกคนถามผมบอกแล้วถ้าผิดไปฟ้องมาก็แค่นั้นจะไปก็ทําทงานแบบนี้พี่เหลอใช่ป่ะใช่ไหมหรือทาไงไปจนลงมาเห็นว่าผิดก็คือผิดนึกไงไม่ได้แนละ้วจะไปชี้นําเขาแบบนี้นะอืโอเคพอแล้วเรื่องอะไรอย่จะเพิ่มเงินเพิ่มทองไปดูเงินดูกฎหมายแล้วก็จะทำนะ อันนี้ใบอีกหน้าไปมองไม่เห็นเมื่อกี้เรื่องสูงข้ามจุดแห่งชาติไปดูที่เขาเดี๋ยวเขาที่จแจงอย่าไปมองว่าไอ้นี่ไปเอื้อประโยชน์นี่ใครมีข้อเหนือที่สุดก็รับข้อเหนือตรงนั้นมาอันนี้เขากระทรวงการเขาตอบมาแล้วว่าถ้าทําอย่างเงี้ยมันมีประโยชน์ระยะยาวมันจะได้เพิ่มกว่าเดิมเดิมได้แค่หมื่นแปดพันล้านทำางี้มันได้ขึ้นมาประมาณสองหมื่นกว่าล้านแล้วก็ได้อาคารสถานที่ใหม่ขึ้นมามันก็มีเหตุมีผลกันบางที นะทางกฎหมายก็ไปหามาตรการ่าโดยคณะกรรมการต่างๆก็ที่ก็ทําทมาให้ได้นี่เขาเลือกมาปะในรูปถ้าไปเอาแบบเดิมมาคิดทั้งหมดมันก็ไปไม่ได้หมดแล้วมันจะได้ไหมล่ะทันไหมล่ะไม่อยากได้เราห้องประชุมใหม่ๆใหญ่ๆอะหรือจะเก่าๆแบบนี้คือตีก็ไม่เป็นไรผมไม่ได้ว่าอะไรแต่ช่วยอธิบายดูสิว่าอะไรคือเหตุผลและความจำเป็นที่เราต้องทำอะไรแต่จะต้องถูกกฎหมายอย่าไปมองว่าเออเออ,เอ,อใครทั้งที่นะนะ กรณนี้จับกลุมผู้หมักเบียร์โทดเองผิดกฎหมายอ่ะอไม่เข้าใจแม่งถามได้ไงวะเนี่ยใครถามไม่ได้บัวใต้น้าจริงจริงวะเนี่ยกรณนี้เจ้าที่จับกลุมผู้หมักเบียร์โทดเองผิดกฎหมายมีการตั้งคำถามว่า,ากฎหมายให้ประโยชน์กับกลุ่มทุนมากไปหรือไม่เฮ้ยมันเกี่ยวตรงไหนวะฮะแล้วกลุ่มทุนก็ทำผิดกฎหมายเปล่าถ้าไม่ผิดกฎหมายก็เล่นง,งานเขาไม่ได้ได้หมักเบียร์โสดเองนี่ผิดกฎหมายไหมผิดไหมผิดไหมทุกน ถ้าผิดก็ดำเนินคดีทำผิดก็ผิดถ้าทางโน้นเขา,าทำมาผิดก็ดำเนินคดีทางโน้นเอามาพันไงแบบนี้ผมว่าใช้ไม่ได้คำถามแบบนี้ติดตามกรณีฟาร์มหมูหลายจังหวัดใช้ยาชีวนะก็กำลังไล่บี้อยู่ในไงแล้วเขาก็มีมาตรการมาบางอย่างเนี่ยนะมันทำมานานแล้วบางทีก็ไม่รู้หรอกมันจะรู้ได้ไงเรื่องเป็นร้อยเรื่องเขาก็พยายามกวดขันมามีคณะกรรมการมีคนทำง,งานมาโดยตลอดแต่ปร,บบรากฏว่าพอเจอก็ดำเน,นินการสีครับไม่ใช่บอกปล่อยปลาแล้วเลย ถ้าเรามาทํางานแบบที่เขาทำนี่จะรู้ว่ามันเยอะขนาดไหนปัญหาที่ทิ้งกันไว้น่ะนะทุกเรื่องอะถ้าท่านฝากความหวงังผมก็จะทําให้ถ้าท่านทำลายทุกวันทุกวันผมก็ทําให้ไม่ได้ก็แค่นั้นเองหมดแล้วบ้งโอเคนะโอเคต่อหมดแล้วนะผมไม่เคยท้อแท้ฟังเพลงกันแล้วกันไม่เคยจะท้อแท้ยิ่งบ้ายิ่งชอบ แต่ขอให้เข้าใจเพราะเดี๋ยวประชาชนไม่เข้าใจผมเข้าใจท่านอยู่แล้วนะเวลาเขียนข่าวอะไรผมเข้าใจทุกสื่อทุกแสแต่ผมก็จําเป็นต้องทั้งอ่ะบุประชาชนไปด้วยว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะมันเป็นอย่างนี้นะผมก็ต้องเถียงกับท่านแต่ถามว่าบางอย่างมันจําเป็นต้องเถียงไหมนะต้องไปชี้แจงไหมไม่เห็จำเป็นเลยแต่มันเป็นประเด็นไปหมดเลยทุกเรื่องไม่ว่าจะเรื่องสาคัญไม่สาคัญเรื่องงี่เง่าหมดเลยแล้วบอกปลองดองต้องการปลองดองใช้มาตาสิบสี่ถูกมาตาแปดสิบแปดยังไม่ได้เลย